สวัสดีค่ะกินพิซซ่ากับหนูค่ะ
อ่ะ
มันหย่อนเสียง หรือหย่อนแสง
อู้ชีสเต็มเลย
กินนี้ก่อน
หย่อนแสงบอกว่าไงอ่ะเออ
แฮมอร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อืม น่าอร่อยจังเลยโอ้สวยเลยภาพสวยเลยปิดม่านเข้า <laughs> วันนี้วันหยุดตื่นเช้ามาก็สั่งพิซซ่ามาทานน้องเปียโนอยากกินพิซซ่า แต่ตอนบ่ายแล้วค่อยไปเที่ยวข้างนอกโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
ร้อน
ร้อน ทานให้สนุกโอ้ทานให้อร่อยค่ะ อืม
เชิบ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 มาขับเกือบเข้าป่าบักนัด
เอาลงแบบนี้เลยเนี่ย
ผู้หญิงแลนไหลครับผู้ชายแลนลัดหมาแลนเข้าวัดเลยบ่ได้ใส่เกือบ
<laughs> พ่อร้องเพลงเพราะไหม
เชิบเชิบ เชิบเชิบ
<laughs>
สุนัขคาบรองเท้าเข้าป่าสับปะรด ผู้หญิงวิ่งตาม ผู้ชายวิ่งตามหมาวิ่งเข้าวัดเลยไม่ได้ใส่รองเท้า